สวัสดีค่ะ เซลล์เหมียวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เหมียวจะมานำเสนอรถ Almera รุ่น VL นะคะ ซึ่งวันนี้ที่นำเสนอคือเป็น VL สีขาวค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งพร้อมล้อแม็กนะคะ แล้วก็ wrap หลังคาสีดำอย่างนั้นเรามาดูกันเลยค่ะว่าสเกิร์ตรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ สเกิร์ตค่ะ ดำตัดขีดแดงนะคะ เป็นได68ค่ะ ซึ่งจะมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยด้านข้างหน้านะคะ ก็จะมีขีดสีแดงเหมือนกัน นี่ค่ะตัวได68นะคะ ดูความเท่ความสปอร์ตอยู่ด้านหลังเลยค่ะ เป็นยังไงคะ มีไฟเบรกที่เป็นไฟเบรกทับทิมนะคะ พร้อมด้วยความเท่สุดล้ำก็คือสปอยเลอร์หลังนะคะ และเรามาดูกันว่า wrap หลังคาสีดำจะเป็นยังไงค่ะ นี่เลยค่ะ wrap หลังคาสีดำดูตัดกันมากค่ะด้วยความเท่ความสปอร์ตที่ลงตัวนะคะ พร้อมกับชุดแม็ก แลนโซ่ขอบ 17 ดูเท่และดำดุดันมาก เป็นแม็กดำด้านนะคะ 6 ก้านค่ะ รุ่นนี้นะคะ สามารถที่จะออกรถได้เพียงใช้แคมเปญที่ 49,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเซลล์เขียวได้เลยค่ะ เรายินดีที่จะบริการนะคะ ติดปัญหาอะไรโทรมาคุยกันปรึกษากันได้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ที่ศูนย์นิสสันเมกาออโต้โมบิลสาขาวงสว่างค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย